สวัสดีครับ ผมเฮียคิมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เรา ทีมงานของone2carนะครับ จะมีบทสัมภาษณ์นะครับ ในส่วนของผู้บริหารของทีมงานของเรานะครับ คือ OPENROAD Thailand ของเรารวมถึงผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ข้อมูลนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับได้รู้จักเรายิ่งมากขึ้นนะครับ เรื่องระบบการทำงานต่างๆ เรื่องของ คุณภาพรถต่างๆ บรรยากาศต่างๆนะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับได้รับเกียรติจาก ทีมงาน one2car ทีม Inspection นะครับ นี่กำลังตรวจสอบเรื่องโครงสร้างรถต่างๆนะครับ ตามมาตรฐานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเวลาซื้อรถจากทาง OPENROAD ของเรานะครับ เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งก็คือรถทุกคันต้องผ่านคุณภาพตามมาตรฐานที่ทางone2car กำหนด แล้วก็มีใบ certificate ให้กับลูกค้านะครับ เป็นความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าซื้อรถกับเราได้รถดีๆของท่านกลับไปนะครับ
ใหม่ซีนสอง
โอเคครับ เทปเดินครับ นับ 5 4 3 ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ โอเคฮะตอนนี้อยู่กับผู้บริหารของทาง OPENROAD แล้วนะ เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวสักหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเจมส์ OPENROAD ครับ เป็นผู้บริหารของ OPENROAD ที่นี่นะจ๊ะ
วัยรุ่นคนใหม่ๆ หรือว่าคนใหม่ๆที่กำลังจะเปิดเต็นท์รถมือสองหรือว่าจะทำเข้าวงการรถมือสองใหม่ๆเนี่ยอยากจะให้พี่เจมส์ฝากนิดนึงว่ามีคำแนะนำอะไรไหมครับทั้งพี่เจมส์พี่มงคลเลย
โอเค ในส่วนพี่นะสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆ พี่ก็เด็กรุ่นใหม่
ครับ
โอเค
ไม่ยอมเลยนะไม่ยอมเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้โอเค เปิดมาแค่ 20 กว่าปีเอง เพราะฉะนั้นเราก็คือฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ๆ คือการเข้ามาในวงการนี้ดีครับ ช่วยกันสร้างมาตรฐาน เพราะว่าเราต้องยืนอยู่ตรงนี้อีกนาน ถ้าทุกคนมั่นใจเราจะเติบโตไปพร้อมๆกัน นะครับ แต่ถ้าใครทำเสียไม่เป็นไร อันนี้ช่างมันเขาหมดตัวเราก็เริ่มทำสิ่งที่ดีซะทำให้ดีแล้วมันจะกลับมาที่ตัวเรานะครับ เวลาจะพิสูจน์ว่าใครเป็นใครนะครับ
ครับ
ส่วนผมเองนะครับ ผมว่าการจะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องรักก่อน รักเสร็จแล้วมันจะชอบตามมา เมื่อชอบเมื่อเราทำอะไรสิ่งที่เรารักแล้วเราชอบเนี่ยเราจะอยู่กับมันแบบมีความสุขนะครับ เหมือนเราชอบอะไรอย่างหนึ่งแล้วเราจะทำเหมือนผมยกตัวอย่างผมไม่ได้จบทางด้านช่างเลยนะครับบางคนอาจจะน้อยคนน้องๆเขาอาจจะรู้ว่าผมจริงๆผมจบโปรแกรมเมอร์นะครับ แต่ผมมาอยู่ทางฝั่งรถเพราะอะไรเพราะผมพี่เจมส์สัมภาษณ์ผมแรกๆผมชอบรถ ผมเป็นคนชอบรถมากนะครับ เมื่อเราชอบเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเรียนรู้เราอยู่กับมันทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเราจะรักแล้วเราจะซึมซับกับมันแล้วมีความรู้ในส่วนที่พี่เจมส์กล่าวไปข้างต้น
เฮียคิมจะพร้อมที่เรียนรู้เสมอ
ครับ
นี่คือคนที่เราต้องการ
อืม
ความรู้มาจากไหนเท่าไหร่ไม่สำคัญ ขอให้เราเติมความรู้ให้เขาได้ตลอดนะครับ แค่นั้นเองเนี่ยเฮียคิมที่เราได้ตลอด
แล้วก็บวกกับมุ่งมานะนะความขยันอย่าท้อนะเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราตรงนี้ได้เราสามารถต่อยอดธุรกิจได้บางทีเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นเองว่ามุมเราจะออกไปมุมไหนได้บ้างนะครับขอให้คนอดทนแค่นั้นเองนะครับ
อืม ชอบในมุมของพี่คิมนะเพราะว่า แต่ละที่อ่ะมันก็ dealer รถมือสองเหมือนกันแต่ว่าแต่ละ dealer มันก็มี character ที่ ไม่เหมือนกันเลยนะแต่ละที่ไม่เหมือนกันจริงๆรถเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันคุณผู้ชมผมว่านะหลายคนน่าจะเข้าใจเหมือนผมถ้าคนรักรถเหมือนกัน นะครับผมยังไงขอให้รักไว้ก่อนชอบไว้ก่อนนะฮะรับรองว่ามันจะได้ดีนะว่าแล้วผมก็อยากจะมาสมัครพนักงานที่นี่เหมือนกันนะ
OpenRoad ของเรานะครับเป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งก็คือรถทุกคันต้องผ่านคุณภาพตามมาตรฐานที่ทาง one2car กำหนด แล้วก็มีใบ certificate ให้กับลูกค้านะครับ เป็นความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าซื้อรถกับเราได้รถดีๆของท่านกลับไปนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจอยากเข้ามาชมรถคันดังกล่าวหรือรถคันอื่นๆนะครับ มาที่ OpenRoad Thailand ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้านะครับ หรือมาไม่ถูกยังไง add ไลน์มาที่ @OpenRoadThailand นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะส่ง location ไปให้ หรือติดต่อช่องทางอื่นๆ เช่นเพจ Facebook OpenRoad Thailand นะครับ YouTube Channel OpenRoad Thailand ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เรามีทีมงานแบบมืออาชีพ ให้ข้อมูลสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
OpenRoad Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา